Baby Doge ราคาแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาทำการวิเคราะห์ถึงเทคนิคกันวันนี้นะครับ แล้วก็มาสรุปว่า Baby Doge จะทำอย่างไรนะครับ ที่จะสามารถ ที่จะทำให้ราคากลับเข้าไปที่เดิมได้ หรือ Baby Doge จะไม่มีอนาคตต่อ เดี๋ยวเราไปรับชม
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ทางเทคนิคด้วยกันนะครับว่า Baby Doge เนี่ย มัน จะไปต่อ หรือว่า มันหยุดอยู่แค่นี้ และปัจจัยอะไรที่จะทำให้ Baby Doge กลับมาได้ เอาละนะครับ เรามาฟัง ข่าวดีหรือข่าวร้ายกันก่อน นะครับ เรามาฟังข่าวร้ายกันก่อนดีกว่านะครับ ผมว่าไปตาม เรื่องของเทคนิคเลย เรื่องของ Baby Doge นะครับ ถ้าดูแต่ทรงกราฟอย่างเดียว จะพอสรุปอะไรได้บ้าง และข้อมูล นะครับจากข่าวที่นำเสนอ เอาแหละ Baby Doge นะครับ ในขณะนี้การซื้อขายราย 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ของ Baby Doge อยู่ที่ประมาณ 4 ล้านดอลลาร์ ลดลงประมาณ 6.1% และผลนะครับของราคาของ Baby Doge เนี่ย ที่ผ่านมานะครับโมเมนตัมเนี่ยยังเป็นขาลง นะครับ ภายในรูป ทรงสามเหลี่ยมรูปลิ่ม นะครับผมขอเรียกรูปลิ่มแล้วกัน หรือเป็นสามเหลี่ยมทรงแคบๆ คือเหมือนกับ sideway ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ และตอนนี้ โดยเฉพาะ EMA 50 และ 100 นะครับวันเนี่ยยังพบแนวรับที่ เส้นนะครับ แนวโน้มแนวรับ จาก มากนะครับ ไปหาน้อยหมายถึงเมื่อในอดีตเนี่ยราคาของ Baby Doge เนี่ยมันสูงมากๆนะครับ ที่มันอยู่ประมาณ 6,000 5,000 4,000 3,000 แล้วมันลงมาถึง 2,500 2,600 2,700 นะครับ เราก็จะเห็นเป็นทรงสามเหลี่ยม เดี๋ยวผมจะเอากราฟให้ดูนะครับ และแนวโน้มนะครับจากมากไปหาน้อยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือความ เขาเรียกว่าเป็นไปได้นะครับว่า Baby Doge เนี่ย จะ ทลายนะครับรูปลิ่ม คือหมายความว่าราคาเนี่ยจะลดโซนลงมาจากรูปลิ่ม หรือรูปสามเหลี่ยม ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือราคามันอาจจะร่วง เอาเรามาดูทางเทคนิคด้วยกันนะครับว่า Baby Doge เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ Baby Doge นะครับก็อยู่ในสภาวะตลาดหมีนะครับ เนื่องจากความล้มเหลวในการแสดงนะครับ เรื่องของการกำลังของการซื้อนะครับ แนวโน้มของตลาดกระทิงนะครับ เส้นแนวโน้มแนวรับดังนั้นนะครับ ผู้ที่ทำการซื้อการขายสามารถคาดหวังโอกาสที่จะขายด้วย trend line นะครับ ที่ร่วงหล่นของ EMA นะครับ คือหมายความว่าสามารถเทรดสั้นได้นะครับ ที่สำคัญคือ EMA 50 100 และ 200 คาดการณ์ว่าจะอยู่ในแนวร่วมขาขึ้นนะครับ แต่ปัญหาคือ EMA 50 เนี่ย วันที่ร่วงลงอาจจะทำให้เส้น EMA 100 วันนะครับ ข้าม เขาเรียกว่าจังหวะของตลาดหมีได้ นอกจากนี้ราคายังเหนือระดับที่ EMA 200 นะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นโอกาสพื้นฐานของการพลิกกลับของแนวโน้มของราคาของ Baby Doge ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่บ่งชี้นะครับ ก็จัดให้เห็นว่าตัวกราฟเนี่ย ก็ทำให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของมันนะครับ ในเรื่องของกราฟรายวันเนี่ย มันค่อนข้างเป็นไปด้านข้างนะครับ ดังนั้นตัวที่บ่งชี้นะครับ สะท้อนถึงสัญญาณของการกลับตัวเนี่ยเป็นขาขึ้น ตัวบ่งชี้นี่คือ MACD นะครับ MACD นะครับ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึง Baby Doge เนี่ยพยายามที่จะรักษาแนวร่วมขาขึ้นในกราฟรายวันนะครับ ฉะนั้นอย่างไรก็ตามเหล่าเส้นนะครับ เหล่านี้มันจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับ Baby Doge นะครับ ที่จะเป็นขาขึ้น และคาดการณ์ว่าจะข้ามเส้นศูนย์ไปได้ โดยสรุปนะครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคของ Baby Doge นะครับ สะท้อนเห็นว่าตลาดหมีนะครับ มีความเป็นไปได้ที่เส้นแนวโน้มจะทะลุเทรนที่กำลังจะเกิดขึ้น หากตลาดหมีอยู่เหนือเส้นแนวรับมากไปนะครับ หรือน้อยนะครับ มากไปหาน้อยคือหมายความว่ามันค่อยๆราคามันค่อยๆลดลงนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ราคาเหรียญ Baby Doge Coin นะครับ จะแตะ EMA 200 นะครับ วันนะ แล้วก็ใกล้กับราคาอยู่ที่ 2,450 ดอลลาร์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Baby Doge ก็มีแนวโน้มนะครับ ที่จะฝ่าวงล้อมไปได้ ฉะนั้นราคาถ้าเกิดมันฝ่าแนวต้านตรงนี้ไปได้ ราคาของ Baby Doge จะอยู่ที่ 2,850 ที่ 08 ตัวนะครับ และก็เราก็มาคาดการณ์กันด้วยกันนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้ EMA 100 ในการวัดเนี่ย Baby Doge จะมีแนวรับแนวต้านตรงไหนบ้างนะครับ เขาบอกงี้นะครับว่าแนวรับนะครับที่สำคัญของ Baby Doge นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 2,450 นะครับ 2,555 2,450 นะครับ อันนี้จะเป็นแนวรับ ส่วนแนวต้านจะมี 2 แนวนะครับ คือ 2,850 หรือ 3,000 นะครับ ที่ 08 ตัว เขาก็บอกว่าจะรับแนวรับแนวต้านเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาทวนใหม่นะครับ บอกว่าแนว แนวรับนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,555 กับ 2,450 นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับอยู่ที่ 2,850 ถึง 3,000 นะครับเลือกเอานะครับลองเทรดดูลองซื้อดูนะครับเข้าทีละไม้ใครเป็นสายเทรดก็สามารถที่จะเก็บได้ตามราคานี้นะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ Baby Doge เนี่ยราคาจะร่วงต่อไปนะครับก็เสียดายเหมือนกันที่งานดูไบ Baby Doge ไม่ได้ไปนะครับก็เป็นเหตุผลเนื่องจากโปรเจกต์ของมันด้วยนะครับที่มันยังไม่ได้ชัดเจนเท่ากับทางไซตามะนะครับแต่เอาล่ะนะครับ Baby Doge ก็เป็นเหรียญที่มีวาฬเข้ามาซื้ออย่างจริงจังและ วาฬนะครับเข้ามาซื้ออย่างจริงจังและผมบอกได้อย่างเดียวนะครับว่าปัจจัยที่จะทำให้ Baby Doge เนี่ยสามารถคงราคาที่ 2,600 2,700 ได้เนี่ย ก็คือ วาฬ BSC 1,000 จะเข้ามาซื้อ Baby Doge เมื่อไหร่ นะครับอันนี้ต้องวัดใจแล้วว่า Baby Doge จะมีทิศทางข่าวสารเป็นยังไงบ้างรวมถึงโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้า Baby Doge เริ่มมีการเผาอีกครั้งหนึ่งในตอนต้นเดือน เมษายน นี่อาจจะเป็นอีกครั้งนะครับที่วาฬ BSC จะเข้ามาซื้อ Baby Doge อีกครั้งด้วยเศษเงินก็เป็นไปได้และจะทำให้ Baby Doge นะครับกลับขึ้นไปถึง 2,800 ถึง 3,000 แล้วเมื่อเผาราคาก็จะปรับลดลงมาอีก ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับและเราก็ไม่รู้นะครับว่าวาฬ BSC 1000 คิดยังไง นะครับตอนนี้วาฬ BSC 1000 ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเนื่องจากตลาดคริปโต นะครับมันเป็น ตลาดที่มีความผันผวนอย่างยิ่ง และ พูดโดยทั่วไปนะครับคือว่าตลาดคริปโตยังอยู่ในช่วงของความเสี่ยงการเก็งกำไรความโลภแบบสุดขีดนะครับความโลภหมายความว่าคนข้างบนเขาพยายามคุมราคาอยู่ นะครับและในตลาดเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีกึ่งความโลภกึ่งความกลัวด้วยคนไม่รู้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับฉะนั้นวาฬ BSC 1000 ดูยากเหมือนกันนะครับที่จะเข้ามา ช้อนและรักษาเขาเรียกว่าโมเมนตัมของ Baby Doge ได้ที่จะเหลืออีกประมาณ 6 หรือ 7 วันนี้ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรา มีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจเลยเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ นะครับและเราก็มี กลุ่ม Baby Doge ด้วย นะครับทักมาได้ที่เพจแล้วกัน เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้ Baby Doge นะ จะ go to the moon แน่นอนนะครับ เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ อุปทานอยู่ที่ 0.08 4 ตัว 8,000 ดอลลาร์นะครับ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3%นะครับ ข้อมูลเบื้องต้น อยากลงทุน อยากที่จะเข้าไปลงทุน ย้ำนะครับว่าต้องศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ ก็ ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับ เพราะเหรียญทุกเหรียญมันมีความเสี่ยงหมด และคนที่จะศึกษาต้องศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับ และผมก็หวังว่า Baby Doge จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับ